สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับมามื้อนี้มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง เวลา stop อ่ะผมต้อง stop ตัวนี้เด้อ
ตามเลข เด็ดของจารย์แหล่เนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาจารย์แหล่ถือเป็นล้านครับเข้า 3ตัวเต็มๆเลยครับ
จุดตรงนี้แหละเอาสดๆเลย จินตนาการเราไปเลย
308 ครับ
อาจารย์แหล่
มาตามความฝันของจารย์แหล่ต่อครับว่ามื้อนี้เพิ่นจะปล่อยเลขเด็ดตัวใดติดตามไปพร้อมกับทางช่องยิ้มแล้วรวยครับ สวัสดีครับอาจารย์แหล่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โดนๆมาฝากกันเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ค่ะได้ข่าวว่าอาจารย์แหละ ถือเลขทุกงวดค่ะ
แม่นอยู่ครับพอได้
โอ้ย คือบ่เว้าให้ FC ฟังแหน่มื้อนี้ได้มาขอแนวทางอาจารย์แหล่ฝาก FC เนาะค่ะ
อยากบอก FC เลยแต่ว่าหั้นมันเป็นจั่งใดดอกมันเทื่อมันความมั่นใจเจ้าของบ่มีนะ
อืม
ครับผม
ความมั่นใจเจ้าของบ่มีอยากบอกอยู่เดะ
เออ
FC ก็อยากบอกแต่ว่าความมั่นใจเจ้าของหั้นบ่มี มันหั้ก
อืม
บัดมันยังออกมาบัดโธ่เสียดายน่าจะบอก FC จั่งซี้นะ
แม่น
ครับผม
คันบอกก็ย้านบ่ถูกจังซี่บ่ค่ะ
แม่น คันบอกก็ย้านบ่ถูก
ถือมาทุกงวดเลยบ่อาจารย์
ถูกทุกงวดครับ
ครับ
แม่บ้านนี่ถูกทุกงวดเลย
โอ้
ตัวผมลางเทื่อก็ตื่นเช้ามาก็มาบอกแล้วก็แม่บ้านก็ไปหาจับซื้อจับนั่นของเขาจั่งซี้แต่ว่าก็ถูกทุกงวด
ครับเป็น โอ้อาจารย์เนี่ยเป็นคนบอกแม่บ้านเอง
แม่นครับแม่น้
โอ ครับ
ตื่นเช้ามาก็บอกเขาแล้วก็เขาก็ไปขีดไปเขียนของเขานั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็บ่ทันพลาดจักเที่ยแต่เป็นปีมาแล้วเดะ
เป็นปีแล้วบ่ครับ
แม่นครับเป็นปีมาแล้ว
โอ้ ย
งวดละงวดแสนกว่าอย่างบ่ได้ก็40,000 50,000อยู่จั่งซี้นะ
ป๊า
โอ้
ด
ค่ะนี่
ได้ยินข่าวว่าแต่ถูกมานี่เป็นล้านแล้ว
รวมกันเป็นล้านแล้วครับถ้ารวมกันนะ
ป๊าดครับ
แต่อยู่นี่ก็ล้านหนึ่งแล้วนี่
ครับผม โอ้ ได้ยินเกียรติศักดิ์แล้วแต่ว่าบ่กล้ามาขอทำคลิปจักเทื่อ
ครับ
ครับ
FC ทั้งช่องคือกันผมก็บ่กล้าบอกเดะ
ครับ
ผมบ่กล้าบอกลางเทื่อผมคิดว่าเอ๊ะบอกไปแล้วมันสิถูกเพิ่นบ่น้อ
บัดนี้มาเห็นห้องอาจารย์นะครับแล้วห้องพระอาจารย์นะครับแล้วปาดโธ่ครับก็ย้อนบ่พลาดจักงวดเนาะครับเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะครับ
ครับโอ้ครับนี่เบิ่งนะครับ FC
คู่บ้าน คู่บ้านคู่ห้องคู่หอนี่ล่ะ
เป็นเลขความฝันบ่ค่ะ
เลขความฝันครับ ส่วนหลายสิเป็นเรื่องความฝัน
ส่วนหลายสิเลขความฝัน
แม่นแม่นครับ
บาดนี้งวดนี้ฝันได้ยังค่ะอาจารย์
งวดนี้ฝันไป ฝันแล้วเดะ ความฝันนี่ บ่ยาวปานใดเด้อพี่น้อง บ่ยาวปานใดแต่ว่ามันได้ใจความ
โอ้
ค่ะ
คือ ผมเนี่ยฝันว่า นั่งรถคอกแต่บ่แม่นรถคอกคันของเจ้าสองคันนี้ของเจ้าของที่ว่าเคยไปทำมาหากินมาสองคันนี้นะ
ครับผม
ไปนำกัน10กว่าคนเจ้าของน่ะนั่งหัวเก๋งรถเลยนั่งเทะเลอเทะเลอไปเทิงหัวเก๋งมันน่ะแต่ว่าเขาเจ้าสิไป เอาเว้ากลับคืนย้อนหลังไปแล้วกัน ผมเคย ไปอยู่ที่อ้อมก่ออ้อมฤดี
อืมบ้านอ้อมกอบ่ครับ
อ้อมฤดีครับ
อ้อมบุรี
เป็นอุทยานแม่นบ่
เป็นเกาะเป็นอุทยาน
โอ
อ๋อค่ะเคย
้
ว่าเราคนขี้ลุกยามๆอยู่
ไป
ครับผม
อาจารย์แหล่ไปหยังค่ะ
พาแม่บ้านไป เที่ยวแล้วก็เจ้าของเคยไปเฮ็ด YouTube
โอ
อืม
อยู่หั่น้ วันนี้อั่น ไปพ้อปู่ดำ อยู่หั่นก็ได้เข้าไปกราบเพิ่นแต่กี้ก็บ่ได้อิหยังนำเพิ่นเดะ
ครับผม
เข้าไปกราบไปอิหยังเพิ่นธรรมดาเนาะ ก็บ่คิดว่าสิมีจิตสัมผัสสัมพันธ์หยังนำเพิ่นน่ะนะ
ครับ
มามื้อหนึ่งฝัน ว่าเจ้าของนั่งรถคอกไปนี่แหละรถเก๋งรถคอกเจ้าของนั่งหัวเจริญเจริญว่าสิไปหาเพิ่น ความตั้งใจอะคือสิเอาดอกไม้เอาหยังนี่แหละไปไหว้เพิ่น เพราะว่ารอบก่อนแม่บ้านได้ไปเจ้าของก็บ่ได้ไปแต่ว่าเด็กก็บอก ก็เลยว่ารอบนี้เลยว่าสิพากันไปอะนะ วันนี้ ไปแล้วแล้วมันเป็นงานเลยพี่น้อง เป็นงานคล้ายๆไหว้ครู
ครับผม
เป็นงานเขาเจ้าใส่ชุดขาวใส่หยังก็ชุดเส้นชุดเส้นชุดเส้นคืองานนี่อยู่ในอั่น เขาเจ้าไหว้ครูไหว้ถ้ำกันนั่นนะ
อ๋ออันนี้ความฝันบ่ค่ะ
แม่นแม่นครับแม่น
โอ้ฝันเกี่ยวเลย
แม่นครับเกี่ยวเลย วันนี้สิมีปู่ดำ นั่งพาดขาผ้าขาวม้าสีเลือดหมู บ่แม่นสีแดงเลยสีเลือดหมูนั่งถือไม้กระเท้า นั่งอยู่อั่น คล้ายๆว่าเตียงแต่กี้มันเป็นเตียงสมัยโบราณนะพี่น้องเอาไม้กาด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 เอานะ มันบ่ได้ไปเฮ็ดหรูเฮ็ดหราอิหยังแต่กี้นะ
โอ
ค่ะ
้
บัดนี้ พากันไปถวายดอกไม้เพิ่นถวายหยังแล้วแล้ว เพิ่นเลยว่า สิพากันเมือได้ล่ะสูเพิ่นว่าซี้เอาเมือแล้วปู่มันค่ำมันมืดแล้วเด้ว่าซั่นเอาเช็คกูสิให้ค่ารถว่าซั่นเลาว่าจั่งซี้นะ
ครับ โอ้ ครับ
เขียนเช็คให้พี่น้อง เขียนเช็คให้ในเช็คน่ะเอานี่เด้อเช็คในเช็คเนี่ยมันเป็นเงิน752บาทให้มึงไปเบิกเอาเด้อเลาว่าจั่งซี้นะ
อืม
บัดมาฮอดรถมาเปิดเบิ่งมันบ่แม่นเช็คเด้พี่น้องมันเป็นคือใบไม้นี่แหม
โอ้
มันเป็นคือใบไม้แล้วเอาตายแล้วเราสิไปขึ้นเงินไสล่ะนี่ซั่น
อันนี้ความฝันแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม
เราสิไปขึ้นเงินไสล่ะ752บาทเป็นใบไม้นี่
ครับผม
752
แม่นครับมีตาปั๊มตาหยังคือแต่กี้นั่นแหม แต่ว่าตั้งในปั๊มในใบไม้เดะ
อื ม ครับ
โอ้เราสิไปขึ้นเงินไสกันน้อซั่นดอก 752 บาท
752 บาท
แม่นครับ
ตัวแดงจึงครึ่ง
โยแดงจนคืนแล้วมันเป็นเค้กสมัยตะกี้เนาะ
ครับ
มันเป็นเค้กสมัยตะกี้บ่ฮู้ว่า จักสมัยใดหรอกไป
ฝันประมาณจักมื้อมาแล้วอาจารย์
สองมื้อครับ
สองมื้อเด้อครับเด้อ
ฝันสองมื้อฝันมื้อวานมื้อขึ้นก่อนนี่
ครับ ครับผม
ฝันมื้อขึ้นก่อนนี่ มันสิเป็น ใบไม้ดอกแต่ว่าเพิ่นตีเช็คให้เพิ่นว่าเอานี่ได้เช็ค้ค่ารถมึงเมื่อจังซี่นะ752
โอ
บาทแต่ว่า
โตแดงจึ้งครึ่งติ
วันนี้สิพากันไปเบิกใส่ละเงินซั่นดอก
อ่า
ไปรอดไปหาเบิกในเมืองพุ่นระว่าจังซี่ เสด็จขึ้นบัด
อืม
เสด็จย้อนเถียงกันเรื่องเงินเช็คสิเอาเงินใส่นี่ล่ะ
ครับผม
ก็ฝากตอนพี่น้อง FC ครับ
เอาได้ยินข่าวว่าอาจารย์แหล่หยิบลอตเตอรี่มาหลายใบแล้วตัวนี้
แม่นแม่นครับผมหยิบมาหลายใบอยู่ ไปรูดของพระเจ้ามาว่านน่ะ
อ๋อ
ที่มาที่ไปของเลขเมื่อวานเห็นดึงหลายอยู่ค่ะ
เออ 52
แม่นครับมีแต่หา2เอแล้วอยู่นี่
มัก52บ่ค่ะ
บ่ได้มักเด้พี่น้องแต่ว่าหากไปพ้อเตะตาต่ำรถ
ว่า
แม่นครับ
เสื้อ
โชว์ขึ้นหน่อยครับโชว์ขึ้นหน่อย
นี่
ก็ของฝันแล้วเลยไปหยิบเลยบ่ครับ
เอาของฝันแล้วไปหยิบเลย
ครับโอ
โอ้
ครับเอาเบิ่ง
นี่พี่น้อง
้
คักๆนะครับครับเลยครับ
เจ้า
ครับเอาเดี๋ยวนะครับอาจารย์เด้อ
เออเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยว
ครับ อันนี้นะครับเด้ออาจารย์แหล่เพิ่นได้ฝันแล้วเพิ่นไปหยิบ ลอตเตอรี่ครับสลากกินแบ่งรัฐบาล
แม่นครับ
อ่ะ 52นะครับ
ครับ
FC
แม่นครับ
52นะครับเด้อเต็มมืออาญะเลยครับ เพราะว่าเพิ่นดึงเอาดึงเอาแล้วครับ
ครับ
52พี่น้อง
ตอนแรกว่าจะซุ่มเอาคนเดียวไม่ได้
ครับ
ตอนแรกว่า
ต้องให้ FC
สิบ่ออกช่องเลยพี่น้อง
ครับผม
เออ
ถูกบังคับ
โอ
เอาเห็นถือดูเนาะไปน้ำกันถือเที่ยละแสนเที่ยละห้าหกหมื่น
้ มันก็ต้องแบ่งปัน FC พร้อมเด้ครับ
แมนใช่ครับใช่
ตอนแรก
ครับผม
แมนแมน
บ่อยากออก
เลยขอแนวทาง
เอาว่าง่ายๆว่า ผมเคยออกมาแล้วสองเทื่อเนาะ
อืม
เลยบ่อยากออกมาพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าเมื่อวานนี่ถือบังคับบ่ออกบ่ได้แล้ว
โอ้
ว่าสิซุ่มกินนะพี่น้อง
เอาดิไม่ไกลด้วยจานให้จักบาทด้วยครับ
ก็เลย นี่ครับ 52
นี่นะครับตัวเลขอาจารย์แหล่เพิ่นมั่งเมื่อวานนี่ครับ ดึงเต็มมือเลยครับ
เออ
ครับ ผู้ใดเป็น FC
เอาจับนิ่งๆเด้ออาจารย์
จัดเลยนะครับเด้อ
นิ่งๆนิ่งๆอาจารย์นิ่ง
แหละ
ครับผม
เออเอาค่ะ
ครับผม
ๆโอเค
นี่นะครับพี่น้อง
มาถ่ายทุกคน
นี่ครับพี่น้อง
อืม
52ครับ52
ครับ52ครับ
ฝากตอนพี่น้อง FC
โอเค
งวดประจำวันที่17กุมภาพันธ์เนาะ
ครับ
2565
ให้ถามย้อนหลังได้ค่ะ งวดที่แล้วถือตัวใดได้จักบาทค่ะอาจารย์
งวดที่แล้วแม่บ้านถึง30ครับได้40,000
โอ้ 40,000
แม่นครับ
บ่ธรรมดา
งวดก่อนเนี่ยได้30,000 งวดก่อนไม่นานอีกได้120,000
อืม
โอ
งวดนี้สิเอา
้
นี่
หลายปานใดอาจารย์แดง
งวดนี้เอาเป็นล้าน
เอาเป็นล้านครับโอ
อย่าลืม้ทีมงานเด้อ
ย ครับผม
เขาบังคับออก
ว่าสิบ่ออกนะเด้อพี่น้อง
ครับผม
คือโอปอบังบีบบังคับ
ครับผม งวดนี้จะเอาเป็นล้านนะครับเด้ออาจารย์แหล่จะเอาเป็นล้านครับผม
เอา อาจารย์แหล่เอาเงินหลายก็ต้องแบ่ง FC นำล่ะเนาะ
ครับ
แมน
อืม
ฝากตอนพี่น้อง FC ครับงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์
ครับผม
2565นะครับเนาะ
ครับผม
ผมเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเป็นหยังไห้พี่น้องอย่าว่าถ้าบ่ถืออย่าว่าแอดเด้อ
ค่ะ
ครับผม
โทรหาอาจารย์เลย
ครับ
เอาอีกแล้ว
เออ
ถือกระโทรหาบ่ถือกระโทรหาโลดว่า
โทรหาเลยครับ
ถือกันโทรหาพี่น้อง
เบอร์ เอาบอกเบอร์นะอาจารย์
ครับ
065
ค่ะ
685
ครับ
4365ครับ
ครับผม
ค่ะ
065 685 4365
ครับผม
อยากฮู้ความเคลื่อนไหวได้ไหนก็โทรถามมึงเด้อพี่น้องเด้อเบอร์นี่แหละ
ครับเออครับผม
แต่อย่าโทรด่า
เข้ามาตลอด
แต่อย่าโทรด่าเด้อพี่น้อง
แม่นบ่
ครับผมเพราะว่าอาจารย์แหล่เพิ่นให้แนวทางนะครับเนาะเป็นแค่แนวทาง
ครับ
เออ
ครับ
ครับขอขอบคุณขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผม
เหตุผลที่บ่บอก FC นี่คือย่านถูกด่าเด้อค่ะ
แม่นแม่นพี่
ครับ
FC
ครับผม
น้องแม่น
ซุ่มเอามาโดนแล้วมื้อนี้แบ่ง FC นำเนาะค่ะเป็นแนวทางค่ะขอบคุณอาจารย์แหล่ค่
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
คร
ะ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะครับเนาะก็ได้ออกมาจาก ห้องพระของจารย์แหล่นะครับเนาะครับเพิ่นเป็นผู้ดวงดีมีโชคมีลาภเนาะครับเนาะปีนี้ถืกทั้งปีเลยครับเด้อครับ งวดที่แล้วงวดเมื่อกี้นี่เข้าสาม3003เนาะครับเนาะครับงวดนี้ จารย์แหล่เพิ่นก็มาให้แนวทางแล้วครับ ที่ได้รู้มาเนี่ยครับเนาะ3งวดซ้อน งวด <coughs> 3งวดซ้อนมาแล้วครับงวดนี้เพิ่นมาให้แนวทางครับเพิ่นให้752 3ตัวไปเลยครับ ลอตเตอรี่เพิ่นก็ดึงไว้หลายครับของอาจารย์แหล่ครับ ทางช่องเป็นแชร์แนวทางนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อกำลังใจทางช่องครับผู้ใดต้องการบูชาปู่ฤาษีหลังแตกหรือว่าองค์ปู่สังกระจาย หรือว่าปู่ตาเนาะครับเนาะก็โทรมาได้ทางช่องยิ้มแล้วรวยนะครับเด้อ0874202481ครับ ครับอันนี้เป็นแนวทางของจารย์แหล่ครับผู้ใดมักก็ตาม ซื้อง่ายๆครับตัวเดียวเลยครับ752ครับ เป็นเลขที่สวยงามนะครับเนาะผู้ใดมักเล่น สลับไปก็ได้นะครับเด้อ7557ครับแล้วก็5225นะครับเนาะซื้อง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ